เนดิมโซมเจนหาม นี่คือเดือนมกราคม คุณกำลังจ้องมองเอกสารวิทยานิพนธ์คุณที่ยังว่างเปล่า และดูน่ากลัว และคุณกำลังถามตัวเองว่า ฉันควรจะเริ่มต้นด้วยบทไหนดีนะ บทที่นั้น2 7 1หรือ3วันนี้ผมจะมาอธิบายเป็นกรณีไป โดยเฉพาะสำหรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาอย่างคุณ ไม่ว่าคุณจะกำลังทำปริญญาโทหรือปริญญาเอก ความจริงก็คือ ไม่มีคำตอบที่ตายตัว บทที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงไหน มาดูกันว่าบทไหนจะช่วยให้คุณก้าวหน้าได้จริงในเดือนมกราคมนี้ เอาล่ะ กรณีแรก หัวข้อของคุณยังไม่ชัดเจนนัก บางทีคุณอาจจะเปลี่ยนคำถามวิจัยอยู่เรื่อย หรือคุณไม่สามารถสรุปหัวข้อของคุณได้ในประโยคเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้น ถึงเวลาแล้วที่คุณจะมุ่งเน้นไปที่บทที่เมน บทที่เมนคือ เข็มทิศของคุณ เป็นที่ที่คุณจะวางพื้นฐาน ความสำคัญ ปัญหาการวิจัย และวัตถุประสงค์หลัก หรือคำถามของคุณ ถ้าส่วนนี้ไม่ชัดเจน พูดตามตรง ทุกอย่างที่เหลือจะพังทลายลง ดังนั้น เริ่มต้นที่นี่และกำหนดทิศทางของคุณให้ชัดเจน กรณีที่2หัวข้อของคุณชัดเจนแล้วแต่ยังไม่รู้ภาพรวมทั้งหมด คุณยังไม่ได้อ่านมากพอ คุณไม่แน่ใจว่าคนอื่นทำอะไรไปแล้วบ้าง หรือช่องว่างการวิจัยอยู่ตรงไหน ในกรณีนี้ บทที่2คือ เพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ <coughs> ดำดิ่งลงไปการทวนรับทวนวรรณกรรม ระบุการศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญที่สุด สิ่งที่งานวิจัยก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ตอบ จำไว้ว่าจุดประสงค์ของบทที่2ไม่ใช่แค่การแสดงว่าคุณอ่านมาเยอะ แต่เป็นการพิสูจน์จนว่างานวิจัยของคุณมีความจำเป็นจริงๆ กรณีที่3คุณมีความคิดที่ชัดเจนมากว่าคุณจะทำอะไร คุณรู้แน่ชัดว่าคุณจะเก็บข้อมูลจากใคร คุณจะทำอย่างไร และคุณจะวิเคราะห์อย่างไร ถ้าเป็นอย่างนั้นเดือนมกราคมเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเริ่มต้นบทที่3 Break time done เข้าสู่ระเบียบวิธีวิจัยของคุณลการออกแบบการวิจัย ผู้เข้าร่วมเครื่องมือและวิธีการวิเคราะห์ออมไลน์ในเพิ่มทั้งวีกับพนันไฮแฮการกำหนดสิ่งเหล่านี้ให้ชัดเจน ตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยกำหนดขอบเขตและพูดตามตรง มันช่วยคุณไม่ต้องปวดหัวกับการแก้ไขในอนาคตมากมาย สรุปสั้นๆถ้าหัวข้อของคุณมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ ให้เริ่มต้นด้วยบทที่เมต ถ้าหัวข้อของคุณชัดเจนแล้ว แต่คุณยังไม่รู้จักสาขานี้ดีพอ ให้ไปที่บทที่2 Break Zinhan ถ้าคุณรู้แน่ชัดว่าจะศึกษาอะไรและอย่างไร ให้กระโดดไปที่บทที่ 3 คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน แค่เลือกบทที่จะช่วยให้คุณก้าวหน้าได้จริงในปีนี้ ยังไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในกรณีไหน ให้ หรือต้องการความช่วยเหลือในการจัดโครงสร้างบทของคุณทีละขั้นตอน กดติดตามและโซยเสียงกดติดตาม และตรวจสอบคำอธิบายสำหรับรายละเอียดการโค้ชงานวิจัย คุณทำได้อยู่แล้ว คุณเองจะบลยูฮันส์